พี่น้องเปื่อยมีแต่ตัวไข่มาขาจนขาดบ่ล่ะ พี่น้องเบิ่ง
เปื่อยดีขนาด
ไข่ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอานี่มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูที่เด็ดพี่น้อง ต้มอึ่งไข่ใส่ใบโม่งนั่นไหมเนาะ
เออ
กับผักกระแยงพี่น้องโอ้ยเมนู อึ่งผลแหลกมีแต่ตัวไข่พี่น้องเน้นไข่เลยมื้อนี้พุ่นน่ะเต็มท้องพี่น้องเด้อขออนุญาตยกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
<laughs> เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
ใส่ผักกระแยงหอมหินหินเนาะ
โอ้ย ต้มไปเปื่อยเลยเอากับแจ่ว
เอ้ย
ข้าวคั่วกับพริกป่นพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเอาแม่
มามาพี่น้อง
สดร้อนๆเลยมื้อนี้ <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆเลย อืม
ข้าวเหนียวห่อนๆกับต้มอึ่งไข่
อืมแต่แซ่บแท้เนาะวันนี้ นี่เด้
บ้า มาคักแต่ว่าสุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
สุดยอดป่ะ <laughs> อืม เอาแม่กินเลย กินไข่รสเจ้า
อืม
อึ่งฝนแหลกเลยพี่น้องฝนตกอยู่ กาฬสินธุ์ว่าซั่นแต่ว่าทางเขมราฐได้กินอึ่ง <laughs> ปีหกหกนะพี่น้องเด้อ ปีนี้ นะ โอ้ย
ไข่คักไข่แน่พี่น้องเอ้ยเต็มท้องเลย
ไข่ขนาดแบบ อืม กินเลย
อืม
อืม
มาโปรดครับ
พุงมัน โอ้แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
อืม แซ่บขนาดไข่มัน ของมักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อ
มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ <laughs> ได้กินละบัดปีนี้ <laughs> อืม
ต้มกับเปื่อยไว้เนาะ
อืม
น้ำแรก
พี่น้องเปื่อยมีแต่ตัวไข่มาขาจนขาดบ่ล่ะ พี่น้องเบิ่ง
เปื่อยดีขนาด
ไข่ครับ อืม ยังยัง
ขอโทษขออภัยว่าแต่จดเข้าไปมันเป็นหยังสมัครโลด
อืมหักไปน้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ เมนูน่าแซ่บ
หืมขาหลุดออกเบิด
เปื่อยเลย
เปื่อยเหรอ
อืม เอาเนาะ ไข่คักไข่คักครับ มีพี่น้องเบิ่งนำ ของแท้เลย
เปื่อยดีปัจจุบันไป โอ้ จมกับเปื่อยดีๆบ่แข็งบ่แข็งพอดีแต่มันอ่อนอืดตัวใช่กัน หลายไปน้อง
ใส่ไหมหมู สมสมแบบ
สมพอดีเนาะ
ไปรวยพี่น้อง ตัวใหญ่แห้ง ไข่นะ อืม ย่อย มันย่อย
ป้อนเขาเบิดโตบ่ได้มันบ่หลมปากมันตัวใหญ่หลาย
อืม
ใหญ่ยำไข่
เหี้ยพี่น้อง สุดน้ำ เป็นเมนูอีสานพี่น้อง ผู้ใดมาอีสานก็ คันได้กินตัวนี้เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเด้อ สุดยอดคือใบอ่อนเลยล่ะ <laughs> อื่นใครอ่ะ นะโอ้ แต่ว่าบ่มีแมงเม่า ฝนแหลกพี่น้อง บ่มีแมงเม่า
เป็นพายุชนหลอนเนาะ พายุชวนหลอนจังหวัดบ่มีแมงเม่า อืม เอาเถอะละเกิง
เป็นเมนูยอดฮิตพี่น้อง ต้มอึ่ง โอ้ ตัวไข่ได้ตัวน้อยกับไข่ได้เนี่ยแม่
อืมไข่เบิด ของมัก
อึ่งนี่ถ้าพูดก็ว่าก็กบ กบกระดูกมันสิแข็งพี่น้องแต่ว่าอึ่งมันสิกระดูกอ่อนๆ
คันมันอึ่งหวายแห้งหยำบ่โตแล้วนี่อันอันอึ่งตัวนี้มัน กระดูกกระดูกพออยู่แต่ว่าหันบ่คือ อันนั้นเลย บ่พอเจาะอึ่งหวาย อึ่งหวายแห้งพออยู่กว่านี้ ยำเบิด
อึ่งไว้อึ่งไล่เลยพี่น้อง อืมคักเลยพี่น้องเด้อ ว่าแม่เบิ่งดูตัวน้อยพี่น้อง เบิ่งตัวน้อยเด้อมันจะมีไข่ป่ะ ไข่กันได้หน่อยก็ได้นะ ไข่ได้พี่น้อง
น่ะไข่ยังวะ กินขามันก่อนรุดออกบ่ล่ะ
แซ่บของแท้
มีความสุขพี่น้อง กินเรื่องไข่ อืม
โอ้ อิ่มไปหน่อย <laughs> อืมตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวใหญ่ <laughs>
ที่ ที่ก็เป็นนะ
พี่น้อง มุมเลย
อืม
แต่ว่า อึ่งปีนี้พี่น้องบอกไว้ก่อนว่า ราคามันมาแรงนะพี่น้องเด้อราคาแพงขนาดนะ ห้าร้อยถึงหกร้อยเด้อพี่น้องเด้อราคา แพงอีหลีพี่น้อง อึ่งอะไร มันแสบคือว่าบางเทื่อคนกินเนี่ยโอ้จิตใจเลย <laughs> อ้าว ปีนี้ได้กินอึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนแหลกฝนพายุเข้าครับ คือว่าสิมีเรื่อยๆบัดนี้ <laughs> อึ่ง เป็นเมนูอีสานขนาดแท้พี่น้องแซ่บของแท้พี่น้องต้มอึ่งนะครับเนาะเป็นอึ่งไข่ล้วนๆเลยมื้อนี้ ได้พายายรอนมากินอึ่ง ลาบปากยายรอนเลยมื้อนี้เนาะแม่
ลาปากปีใหม่พี่น้องหกหก
อิ่ม ปีใหม่พุ่นเนาะ สิเข้าสงกรานต์แล้วพี่น้อง เอาอิ่มแล้วแม่เอามันอิ่มมันอิ่ม
เอาอีกก่อน คำน้อง ครับ
แซ่บครับเลย
แบบดี
สดร้อนๆเลยพี่น้องใส่ใบม่วงใส่ผักกระแยงนะครับ เอาคลิปนี้ก็ เอาซ้ำหนึ่งพี่น้องได้อึ่งไข่มาไข่เน้นๆเลยพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อเป็นอึ่งฝนแหลกปีหกหกเลยนะครับ กินย่ำได้ก็แซ่บแล้วอึ่งแต่ว่าปีอึ่งเนี่ยมันจะเป็นปีละเทื่อพี่น้องแต่ว่าถือถือว่าปีนี้ก็ก็ถือว่าเร็วอยู่เดือนเมษาเนาะสิ้นเดือนเมษาพี่น้องแซ่บของแท้เลยเอาก็ฝากให้พี่น้องได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจของพงครับอย่าหลอนเฮ็ดคลิปดีๆขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ถ้ากินมุสภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ